ทีเดียวนะคะสำหรับทองคำค่ะวันนี้มองคาดการณ์อย่างไรแล้วสำหรับการลงเมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นคะคุณแชมป์
ครับ
ค่ะ
เมื่อคืนนี้ราคาทองคำลงไปโลทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่ในรอบ ประมาณ 9 เดือนนะครับ
ค่ะ
ลงไปถ้าเป็น Gold Spot ก็ 1,676 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
ค่ะ
มีหลายปัจจัยเลยครับกลับเข้ามากดดันแล้วก็รุมเร้าตัวทองคำนะครับ
อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นตัวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีก็มีการทะยานแล้วก็ปรับตัวขึ้นซึ่งอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ
ค่ะ
ระยะยาวเป็นตัวแทนของดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนที่ขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นนะครับ
ค่ะ
ตามกระแสการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐจะมีสัญญาณของการฟื้นตัวแล้วก็แข็งแกร่งขึ้น
ค่ะ
ทองคำไม่ชอบอยู่แล้วครับเวลาดอกเบี้ยขึ้น
อ๋อ
ก็เลยมีการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงนะครับอันนั้นเป็นปัจจัยแรกปัจจัยที่2ก็คือดอลลาร์สหรัฐครับมีการทะยานแล้วก็แข็งค่าขึ้นตอบรับกระแสการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจของสหรัฐน่าจะมีสัญญาณแล้วก็มีทิศทางแข็งแกร่ง
ค่ะ ค่ะ
ดอลลาร์เนี่ยมีการแข็งค่าขึ้นไปแต่ระดับสูงสุดในรอบประมาณ3เดือนครึ่งนะครับแล้วก็ขึ้นไปเหนือระดับ 92.40 ดอลลาร์ดังนั้นเนี่ยพอดอลลาร์แข็งหรือดอลลาร์ขึ้นมากๆทองคำในฐานะสินค้าโภคภัณฑ์ก็เลยถูกลดความน่าสนใจลงหรือว่าคนที่ถือสกุลเงินอื่นจะซื้อทองคำก็จะทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีราคาแพงหรือ มีความ น่าสนใจในการลงทุนลดลงนะครับ
ค่ะ
แนวโน้มดังกล่าวรวมๆแล้วเนี่ยมาจากความหวังว่าเศรษฐกิจของสหรัฐน่าจะมีสัญญาณการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นหลังจากทาง คุณโจไบเดนมีการอนุมัติมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการคลังวงเงิน 1.9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ
ค่ะ
ประเด็นดังกล่าวทำให้เกิดความเชื่อมั่นครับว่าเศรษฐกิจของสหรัฐน่าจะมีสัญญาณของการเติบโตในรูปแบบที่สร้างความแข็งแกร่งอย่างมีเสถียรภาพนะครับซึ่งตัวบลูมเบิร์กเองก็มีการรายงานผลสำรวจของนักเศรษฐศาสตร์ ก็มีการคาดการณ์ว่าตัว quarter 1ของสหรัฐเองเนี่ยน่าจะมีการขยายตัวได้ถึง 4.8% แล้วก็ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP ในปี 2021 น่าจะขยายตัวหรือโตได้ถึง 5.5% จากก่อนหน้านี้ขยายตัวเพียงแค่ 4.1% นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราดูการขยับขึ้นของบอนด์ยิลด์ที่มาอยู่ประมาณ 1.6 นิดๆกับอัตราการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจของสหรัฐประมาณ 5.5% หลายคนก็เลยมองว่าเศรษฐกิจน่าจะขยายตัวได้ดีกว่าแนวโน้มของอัตราดอกเบี้ยที่จะขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้น
ค่ะ
แนวโน้มดังกล่าวก็ยังสะท้อนให้เห็นครับว่าหลายคนยังคงมีความเชื่อมั่นต่อภาวะเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐค่อนข้างดีในช่วงนี้ครับ
ค่ะ ถ้าฉะนั้นเนี่ยคือคำแนะนำวันนี้ก็คือ เก็งกำไรระยะสั้นไปก่อนถูกต้องไหมคะ
ครับเรายังมองทองคำมีรูปแบบของการแกว่งตัวใน
อืม
ทิศทางค่อยๆซึมตัวลงนะครับเพราะว่าดอลลาร์เนี่ยก็ยังแข็งต่อ
ค่ะ
bond yield ยังขึ้นต่อดังนั้นเนี่ยถ้าทั้ง
อืม
bond yield และดอลลาร์เนี่ยยังไม่หยุดขึ้นทองคำก็อาจจะมีโอกาสอ่อนตัวหรือย่อตัวลงต่อได้นะครับ
ค่ะ
สั้นๆเลยเราแนะนำว่าอาจจะดูการ rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้นของราคาทองคำนะครับ
ค่ะ
โดยจะมีแนวต้านจิตวิทยาในโซน 1,700 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นแนวต้านย่อยครับถ้าผ่านได้เนี่ยจะมีต้านสำคัญบริเวณ 1,714 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
อืมอืม
ถ้าการดีดตัวหรือการ rebound ในระยะสั้นยังไม่พ้น 1714 นะครับ
ค่ะ
แนวโน้มและโมเมนตัมยังคงเป็นขาลงครับ
อือฮึ
ราคาก็มีโอกาสอ่อนตัวแล้วก็ย่อตัวลงได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าราคามีการทำ new low หรือทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้านะครับเรามองว่าน่าจะได้เห็นการอ่อนตัวลงมาเข้าใกล้แนวรับถัดไประดับ 1,668 1,653 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
ค่ะบางคนก็บอกคือมันลงโหดมากคือไม่รู้มันอาจจะโหดกว่านี้อีกหรือเปล่า <laughs> ยังโหดอาจจะโหดไม่พอมันต้องดิ่งลงไปอีกหรือเปล่าบางคนก็ยังกังวลอยู่นะคะคุณแชมป์ ดูภาพที่ออกมาเออ
เออ ครับ ถ้าดูจากทองคำเนี่ยในรายเดือนนะครับตั้งแต่ต้นปีจนถึงณปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ประมาณ2เดือนนิดๆก็ต้องบอกว่าราคาทองคำในรายเดือนเนี่ยยังมีการลดในส่วนของระดับสูงสุดในรายเดือนลงแล้วก็ลดระดับต่ำสุดในรายเดือนลงแล้วก็พอเรามาดูรายสัปดาห์เราก็ยังพบการลดลงของ
ค่ะ อืม
ระดับสูงสุดแล้วก็ระดับต่ำสุดในรายสัปดาห์รายวันก็ยังเป็นเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยสัญญาณที่ราคาทองคำจะหยุดลงแนะนำให้สังเกตง่ายๆก็คือในระดับรายวันเนี่ยจะต้องหยุดการทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่ก่อน หรือว่าการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของทองคำเนี่ยอาจจะต้องปรับฐานหรืออ่อนตัวลงในระดับที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าราคาในระดับรายวันเนี่ยไม่มีโลใหม่แล้วก็เริ่มเห็นการทำระดับสูงสุดหรือไฮใหม่นะครับก็น่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าแรงขายในตัวตลาดทองคำเนี่ยเริ่มเบานะครับก็น่าจะมีแรงซื้อสลับกลับเข้ามาหนุนแล้วก็พยุงให้ราคา
ค่ะ
rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นได้ดังนั้นเนี่ย เกาะณตอนนี้เองเนี่ยราคายังเป็นเทรนขาลงถ้าเราเริ่มเห็นการเปลี่ยนเทรนเป็น
ค่ะ
sideway หรือการแกว่งตัวออกด้านข้าง
อือหือ
เราก็น่าจะเห็นพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงหรือการกลับเทรนของราคาก็อาจจะใช้จังหวะดังกล่าวเนี่ยค่อยกลับเข้าไปสะสมหรือกลับเข้าไปซื้อทองคำอีกครั้งหนึ่งสำหรับนักลงทุนระยะกลางและก็ระยะยาวครับ
ค่ะ อืมอืมเดี๋ยวรอจังหวะนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยหลายคนก็พร้อมนะคะ <laughs> เตรียมพร้อมและเห็นหลายคนเริ่มที่ทยอยซื้อแล้วนะคะคุณแชมป์อันนี้โอเคแล้วใช่ไหมสำหรับใครที่เข้าไปซื้อในขณะนี้ก็ยังกังวลใจอยู่บางคนยังครึ่งครึ่งนะคะครึ่งครึ่งซื้อเว้นสักหน่อยหนึ่งทยอยซื้อทยอยซื้อเพราะว่ายังคิดว่าอาจจะลงต่อไปหรือเปล่าข่าวเกี่ยวกับเรื่องของเฟดเองอะไรเหล่านี้ด้วยนะคะมาตรการกระตุ้น เศรษฐกิจของฝั่งรัฐบาลด้วยแล้วก็เขาจะไม่กังวลเงินเฟ้อพูดถึงเงินเฟ้อเองเนี่ยมองว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะสำหรับ YLG เอง
ครับสำหรับเงินเฟ้อนะครับน่าจะมีการขยับแล้วก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นตามภาวะเศรษฐกิจครับ
อือฮึ ค่ะ
แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเราต้องดูครับคุณเตยว่าเศรษฐกิจที่ขยายตัวมากขึ้นกับเงินเฟ้อที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
อะไรจะมีการขยายตัวหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นมากกว่ากันถ้าเศรษฐกิจขยายตัวมากๆจนมากกว่าเงินเฟ้อเนี่ยคนก็ไม่ได้กังวลกับภาวะเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
คนก็ยังมองว่าเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นก็เป็นไปตามปกติหรือว่าเงินเฟ้ออ่อนๆเนี่ยน่าจะดีต่อสัญญาณการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกว่าสิ่งที่จะกลับเข้ามากระตุ้นเงินเฟ้อที่ทำให้ต้นทุนภาคการผลิตและการบริการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นก็คือราคาน้ำมันดิบถ้าราคาน้ำมันดิบมีการขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมากๆเนี่ยอาจจะเป็นอีกแรงหนึ่งที่กลับเข้าไปกระตุ้นเงินเฟ้อแล้วก็อาจจะไปทำให้ต้นทุนของการขนส่งการบริการการผลิตต่างๆปรับตัวเพิ่มขึ้นตามไปด้วยประเด็นเงินเฟ้อดังกล่าวก็อาจจะกลับมาเป็นปัจจัยที่กลับมาหนุนทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ป้องกันเงินเฟ้อได้แต่ว่าณปัจจุบันหรือณตอนนี้เนี่ยหลายคนก็ยังมองว่าประเด็นหรือปัจจัยดังกล่าวยังไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วค่าเงินด้วยนะคะอย่างว่านเราวันนี้นี่คือค่าเงินอ่อนค่าในรอบ5ปีเลยนะคะคุณแชมป์ มีผลต่อทองคำบ้านเรามากน้อยแค่ไหนอะคะสำหรับวันนี้ ค่าเงิน
ครับ ค่าเงินบาทที่มีการอ่อนค่าขึ้นมาใกล้ๆจะถึงระดับ31บาทต่อดอลลาร์นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ส่งผลบวกต่อราคาทองคำแท่ง 96.5 ในประเทศนะครับ
ค่ะ
ให้มีการอ่อนตัวน้อยกว่าการอ่อนตัวลงของราคาทองคำต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
ก็ยังมองว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ราคาทองคำในประเทศเนี่ยลงในระดับที่ค่อนข้างจำกัดทีเดียวครับ
ค่ะ
สำหรับใครที่ซื้อเอาไว้ก็จะได้รับแรงหนุนหรือปัจจัยบวกจากค่าเงินบาทที่กลับเข้ามาพยุงแล้วก็หนุนในส่วนของราคาเอาไว้นะครับ
ค่ะ
ทั้งนี้เนี่ยสำหรับแนวรับแนวต้านสำหรับการ คิดจาก Gold Spot เป็นเงินบาทนะครับในวันนี้เองเนี่ยเราให้แนวต้านระดับ 24,850 แล้วก็ต้านสำคัญที่ระดับ 25,050 บาทต่อบาททองคำนะครับ
ค่ะ
เป็นจุดที่นักลงทุนที่ถือครองทองคำเอาไว้ต้องการเล่นสั้นก็อาจจะแบ่งขายไปก่อนถ้าราคายังไม่ผ่านหรือยังไม่ยืนเหนือระดับ 25,050 นะครับ รอเข้าซื้อคืนรอเข้าซื้อใหม่เพื่อเล่นสั้นหรือเล่นรอบในทิศทางแกว่งตัวลงนะครับก็
ค่ะ
ให้แนวรับระดับ 24,350 บาทถึง 24,150 บาทต่อบาททองคำก็ต้องบอกว่าถ้าใครที่ขายเอาไว้ที่ระดับ 30,300 เนี่ย
อืม
ถ้าระดับ 24,000 ต้นๆ
อือฮึ
ก็อาจจะมี gap จากการทำกำไรที่ขายเอาไว้แล้วก็ไม่น่ากลัวสำหรับการเข้าซื้อหรือเข้าถือครองนะครับเพราะว่าถ้าดูจาก
ค่ะ
Gold Spot ก็ถือว่าเป็นระดับต่ำสุดในรอบ 9 เดือน แต่ว่าถ้าใครบอกว่าเก็บไปแล้วบางส่วนแล้วยังไม่รู้ว่าจุดต่ำสุดอยู่ที่ระดับเท่าใดเนี่ย
อ่า
เรา
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอดูก่อนนะรอดูการสร้างฐานหรือการกลับมาเป็น
ค่ะ
sideway ของราคาก่อนนะถ้าเราเริ่มเห็นพฤติกรรมแรงขายเริ่มลดแรงซื้อเริ่มมากก็น่าจะเห็น จุดต่ำสุดหรือว่าการ rebound หรือการเปลี่ยนเทรนจากขาลงกลับไปเป็น sideway หรือเป็นขาขึ้นได้เหมือนกันครับ
ได้ค่ะโอเควันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณวรุตค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเรา